อยากจะหยุดพักเวลาแสนวุ่นวาย ให้ทุกคนได้พักผ่อนแบบเงียบสงบและใช้ชีวิต slow life ท่ามกลางธรรมชาติอันสดชื่น และวันนี้กลุ่มอาชีพอบจ.ออนทัวร์จะชวนทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดกับเมืองลับแลภูเขากินได้ ที่กลุ่มโฮมสเตย์เมืองลับแล ซึ่งเป็นเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เองค่ะ ทำเลที่ตั้งส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในหมู่บ้านหรือชุมชนของชาวบ้านต้นเกลือ ตำบลแม่พูล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่ออำนวยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงบรรยากาศชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนอย่างเต็มที่ ได้มาพักผ่อนพักใจกับที่พักราคาไม่แรง ที่พักกลางธรรมชาติแสนอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านสไตล์โฮมสเตย์ที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสีเขียว มีทั้งสวนผลไม้หลากหลายชนิด และได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ได้ลิ้มลองอาหารพื้นเมือง รวมถึงได้เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นไปในตัวอีกด้วย ที่นี่ก็เป็นคุณลุงคุณป้าที่น่ารักจริงๆ และคนนี้เลยค่ะ คุณลุงประโยชน์ทีกว้าง ประธานกลุ่มโฮมสเตย์เมืองลับแล
ก็สมัยก่อนเมื่อปีพ.ศ. 2524 นะครับผมได้รับ เข้าเป็นทหารเกณฑ์ หลังจากที่ ปลดเกณฑ์เมื่อปีพ.ศ. 2526 ก็เลยกลับเข้ามาก็ทำสวนเหมือนเดิม แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำ ที่พัก แล้วก็ทำให้ดูสะอาดหูสะอาดตาจนกระทั่งมีคนไปเห็นนะครับก็เลยบอกปากต่อปากกันมาก็มีคนขึ้นไป ดูแล้วก็ไปนอนแล้วหลังจากนั้นก็เมื่อปีพ.ศ. 2549 เกิดโคลนถล่มที่ลับแลนะครับ ก็มีคนตอนนั้นโทรศัพท์เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ ก็เขาติดต่อมาพัก แต่ทีนี้ผมไม่อยากให้เขาขึ้นไปเพราะมันขึ้นไปลำบากครับหลังจากโคลนถล่มแล้วถนนหนทางมันก็เปลี่ยนทิศทางหมด เขาก็ถามว่าแถวชุมชนไม่มีที่พักเหรอ นะผมก็นึกขึ้นได้ก็เลย ลงมา ในหมู่บ้าน ของผมเองนะครับก็เลยชวน ชาวบ้านรวมกันในวันนั้นได้8คน9คน พร้อมผมนะก็เลย ทำเป็นกลุ่มขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ส่งประเมินเขาแนะนำให้ส่งประเมินกับกรมการท่องเที่ยวนะของเราก็ผ่านการประเมินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะช่วงนั้น พอ ช่วงมาถึงช่วงโควิดนักท่องเที่ยวหายหมดเลยครับ จากนั้นก็เราก็ ดูแลบ้านพักกัน แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะให้พักกันแล้วครับ
ค่ะและทราบมาว่าที่นี่มีจุดเด่นก็คือวงแหวนนะคะคือมันเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
วงแหวนเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้เป็นวงแหวนนะเป็นทางไปสวน แล้วทีนี้ชาวสวนก็สร้างกัน เป็นทอดเป็นทอดอ่ะ ก็พอมาถึงจุดนั้นก็ ทางโน้นก็ต่อไปอีกจนกระทั่งเป็นวงแหวนการท่องเที่ยวหลังจากที่ผมคิดดูแล้วว่า มันน่าจะเป็น ที่ท่องเที่ยวได้นะครับก็เลยผมก็เลยตั้งชื่อวงแหวนการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับก็เลยมันเป็นผลพลอยได้ วงแหวนเนี่ยมันจะ มี3จังหวัดในเวลาเดียวกัน นะครับมี ฝั่งขวาจะเป็นเมืองลับแลฝั่งซ้ายจะเป็นเมืองศรีสัตว์แล้วเลยไปจะเป็นเมืองแพร่นะครับ3จังหวัดในเวลาเดียวกันแล้วเขาจะขึ้นไปดูหมอกสามเมืองกันนะครับ
ยิ่งถ้าหน้าหนาวนี้น่าจะฟินน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเห็นเมืองแบบทั่วเมืองอุตรดิตถ์เนี้ยเหรอคะ
พอขึ้นไปถึงจุดชมวิวนะจะเห็นอุตรดิตถ์ทั้งหมดเลย
อืม น่าสวยเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ
กลางคืนจะสวยมาก
ค่ะ
ครับเราจะมีจุดชมวิว3จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีม่อนผักกูดนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแต่ระยะทางจะไกลกว่า
อืม
ครับจุดเด่นของเราที่นี่ก็คือ น้ำตกแม่พู นะครับที่มีจุดเด่น กว่าเขาแล้วก็รองลงมาก็เป็นสวนผลไม้ สวนผลไม้ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นทุเรียน ลองกองมังคุด แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ขึ้นไปบนภูตะวันนะครับก็จะพบกับผลไม้หลากหลายมากนะครับ แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวมานะครับ ถ้ามาพักในชุมชนเนี่ยตอนเช้าก็จะมีการตักบาตร แล้วก็ ทานอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านนั้นต้อง คุยกันก่อนนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับไม่งั้น มันไม่ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปชม สวนหรือว่า วันนั้นจะต้องมีกิจกรรมต่างๆก็ไปตามกิจกรรมที่เราวางไว้
ลับแลเป็นเมืองที่สงบชิล ผู้คนใช้ชีวิตง่ายๆ น่ารักอัธยาศัยดี มีวัฒนธรรมที่งดงามในตัว ถ้าใครมีแผนอยากจะมาลับแล อยากจะแนะนำโฮมสเตย์เมืองลับแลเลยค่ะ และเป็นอีกหนึ่งในวิถีทางแห่งการท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ ที่นี่อาจจะไม่หวือหวา ถ้าใครอยากจะมาชาร์จแบตเติมพลังใจ แนะนำเลยนะคะว่าต้องมาที่นี่โฮมสเตย์เมืองลับแล
โฮมสเตย์เมืองลับแลอุตรดิตถ์กะขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่สนใจที่จะมาแอ่วชมธรรมชาติเมืองลับแลมาพักโฮมสเตย์เมืองลับแล ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเข้ามาพักได้ที่โฮมสเตย์ ทุกๆหลังของเมืองลับแลขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยศิริ สุภลักษณ์กินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมสนับสนุนกลุ่มอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดียิ่งขึ้น